แนะนำครับร้านเติมเกมมาลูนช็อปครับมีบริการเติมเกม eFootball ครับราคาถูกที่สุดในไทยนะฮะการันตีความปลอดภัยครับผู้ติดตามเนี่ยกว่า หนึ่งแสนสี่หมื่น คนเลยฮะจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายนะฮะไม่มีการ refund แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ฮะลองไปเติมกันได้นะครับสวัสดีครับคุณอยู่กับผมเก่งช่องนักบอลพันล้านนะคลิปนี้ผมมาบอกถึงกับสิบแผนแรแล้วน่าล็อกมากๆครับจะมีแผนไหนกันบ้างแล้วก็มาสอนวิธีหาแล้วบวกรีวิวให้ด้วยครับจะมีแผนไหนเรามาเริ่มรับชมกันเลยดีกว่าฮะแผนแรกครับมาที่ยุโรปเลยนะฮะแล้วก็มาที่สเปนลีกนะฮะเข้ามาที่สเปนลีกครับ นี่ฮะแล้วก็มาเลือกที่ทีมนี้เลยฮะสีขาวๆตรงนี้ครับราชันชุดขาวเรอัลมาดริดนะฮะพอเลือกมาแล้วพอกด default ในแผนจะเป็นหน้าตา สี่ สาม หนึ่ง สอง แผนนี้เน้นการครองเกมครับครองเกมได้ดีมากครับแล้วก็ออกบอลด้านข้างถือว่าทำได้ค่อนข้างดีเลยเลยฮะ นี่ฮะแหมน่าสนใจนะสำหรับแผนของราชันชุดขาวเดี๋ยวไปรีวิวให้ดูแล้วกันนะฮะใน อี พี ที่สามที่สี่ที่ห้าอะไรต่อไปเดี๋ยวผมไปลุยแรงให้ดูนะฮะสำหรับแผนนี้ต่อมาฮะแผนที่สองเขามาที่เซาท์อเมริกามาที่ประเทศแล้วก็เลือกที่ประเทศบราซิลนะฮะ พอเลือกมาแล้วเนี่ยแผน default มาแผนจะเป็นหน้าตา สี่ สอง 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 ครับแผนนี้ก็เน้นการครองเกมนะฮะสำหรับบราซิลเนี่ยเน้นไปที่การครองเกมเลยเลยฮะส่วนตัวใครชอบเล่นครองเกมนี่ก็จัดไปได้เลยเลยฮะถือว่าบราซิลเป็นหนึ่งทีมครับที่เล่นแผนของเกมได้ดีมากๆครับ บี เอส เอส ตัวต่ำอยู่หนึ่งคนนะเหมาะมากๆเลยใครที่ชอบเล่นก็จัดได้เลยฮะ ต่อมาแผนที่สามมาที่ยุโรปนะฮะแล้วก็มาที่ประเทศครับ นี่ฮะเลือกที่ประเทศนี้เลยฮะ นี่ฮะออสเตรเลียนะฮะ นี่ฮะออสเตรเลียเนี่ยเลือกอันนี้ฮะพอเลือกมาแล้วเนี่ยแล้วพอมากด default ว่าแผนก็จะเป็นหน้าตา สาม สอง สี่ หนึ่ง ครับแผนนี้เน้นไปที่การสวนกลับแบบเร็วๆนะฮะมี เอ เอ็ม เอฟ สองคนแบบนี้บอกได้เลยว่าถ้ากองหน้าหาช่องดีๆเนี่ยแทงทะลุช่องนี่น่าจะบอกได้เลยว่าโหดๆเลยนะสำหรับแผนนี้นะฮะก็เป็นอีกแผนหนึ่งที่น่าล็อกแล้วก็น่าลองเล่นมากๆเลยเลยฮะ ต่อมาฮะแผนที่สี่ครับมาที่เอเชียกันบ้างครับมาที่นี่เลยฮะ เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกตรงนี้นะฮะแล้วก็มาที่ทีมนี้เลยฮะทีมบนทีมแรกบนสุดเลยฮะแล้วก็ default มาแผนจะเป็นหน้าตา สี่ สอง สาม หนึ่ง แผนนี้เน้นการใช้บอลยาวครับใครที่ชอบเล่นใช้บอลยาวแผนนี้ถือว่าทำได้ค่อนข้างดีเลยเลยฮะลองไปปรับใช้กันดูนะฮะเปิดโมงก็ถือว่าแผนนี้เนี่ยทำได้อันตรายมากๆเลยนะฮะใครสายเปิดโมงซีซั่นนี้ลองไปลองใช้กันดูนะฮะสำหรับทีมนี้นะฮะ ต่อมาฮะทีมที่ห้ามาที่เอเชียครับมาที่ ลีกเดิมเลยฮะ เอ เอฟ ซี Champions League ตรงนี้ครับ แล้วก็มาเลือกที่ทีมนี้ฮะสีส้มๆอันที่สี่ตรงนี้ฮะนี่ฮะ ส้มๆแดงๆนะพอกดเลือกมาแล้วพอกด default เนี่ยแผนจะเป็นหน้าตา สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง ครับแผนนี้เน้นการใช้บอลยาวแล้วก็สวนกลับด้วยบอลยาวเนี่ยถือว่าทำได้ค่อนข้างดีเลยแหละฮะตรงกลางครับ ซี เอ็ม เอฟ หรือว่า ดี เอ็ม เอฟ เนี่ยสามารถปรับเป็นแบบอิสระได้ฮะจะเป็น ซี เอ็ม เอฟ หรือว่าเป็น ดี เอ็ม เอฟ ก็ได้นะฮะอันนี้แล้วแต่เพื่อนๆเลยฮะ ต่อมาฮะแผนที่หกครับเข้ามาที่ยุโรปนะฮะแล้วก็มาที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษนะฮะ แล้วก็มาเลือกที่ทีมนี้เอเวอร์ตันนะฮะเลือกมาแล้วเนี่ยพอกด default แผนจะเป็นหน้าตา สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับแผนนี้ก็เน้นไปที่การใช้บอลยาวๆครับแหมถือว่าเป็นแผนที่ค่อนข้างน่าสนใจนะส่วนตัวเนี่ยคิดว่าเป็นแผนที่ค่อนข้างน่าจับมาเล่นน่าจับมาลองมากๆครับมี เอ็ม เอฟ ห้อยต่ำหนึ่งคนนะมี ซี เอฟ หนึ่งคนแล้วก็ที่เหลือเนี่ยโอ้โหถือว่าเล่นได้ทั้งรุกทั้งรับครับเป็นแผนที่บอกเลยว่าน่าจะยืดหยุ่นมากๆเลยนะฮะใครชอบสไตล์ยืดหยุ่นเล่นได้หลากหลายแผนนี้ก็เป็นอีกแผนหนึ่งที่ค่อนข้างน่าสนใจครับต่อมาฮะแผนที่เจ็ดครับมาที่ยุโรปนะฮะมาที่ลีกอันบนอันแรกสุดเลยฮะนี่เข้ามานี้แล้วก็มาเลือกที่ทีมนี้ฮะ นี่ฮะทีมนี้เลย นี่ฮะพอเลือกมาแล้วเนี่ยพอมากด default ครับนี่ฮะแผนก็จะเป็นหน้าตา สาม สี่ สาม ครับเน้นการสวนกลับเร็วแล้วก็เน้นการไปที่เน้นไปที่การใช้บอลยาวนะฮะตรงตำแหน่ง แอล ดับเบิลยู เอฟ อาร์ ดับเบิลยู เอฟ ตรงนี้ครับสามารถปรับเป็นตำแหน่ง เอส เอส ได้นะฮะใครที่ชอบเล่น เอส เอส ตรงนี้สามารถปรับได้เลยนะฮะนี่ฮะ เอส เอส ก็จะเข้าบีบเข้ามานิดนึงครับแล้วก็ช่วยประสานงานผมว่าทำได้ค่อนข้างดีเลยแหละฮะส่วนตัวเนี่ยคิดว่าปรับแบบนี้ก็ค่อนข้างโอเคแล้วฮะต่อมาฮะ แผนที่ แปดนะฮะมาที่นี่ฮะยุโรปเซีย บี เค ที ตรงนี้ฮะลีกนี้นะแล้วก็มาเลือกที่ทีมนี้เลยฮะนี่ฮะทีมที่สองตรงนี้ครับพอเลือกมาแล้วพอกด default แผนจะเป็นหน้าตา สาม หนึ่ง สี่ สอง ครับแผนนี้เน้นการใช้บอลยาวแล้วก็สวนกลับด้วยบอลยาวถือว่าทำได้ค่อนข้างดีเลยเลยฮะยืนกลางแน่นๆแบบนี้ครับแล้วมีตัวออกข้างแบบนี้ครับเปิดมงหรือว่าแทงจากด้านข้างนี่ถือว่าน่าจะทำได้ค่อนข้างดีนะสำหรับแผนนี้ นี่ฮะก็ลองไปเล่นกันดูฮะใครที่ชอบเล่นแผนหลังสามแบบนี้แล้วกลางแน่นๆแบบนี้ครับถือว่าเจาะจากตรงกลางนี่ค่อนข้างยากเลยนะฮะเอาไว้แก้ทางได้หลากหลายแผนมากๆครับต่อมาแผนที่เก้ามาที่ยุโรปครับมาที่ลิก้าโปรตุเกสตรงนี้ฮะ นี่ฮะแล้วก็มาเลือกนี่เลยฮะนี่ฮะลีกนี้ นี่ฮะแล้วก็มาเลือกที่ทีมนี้ฮะ ไหนนะเดี๋ยวหาให้ดูก่อนครับเพื่อนๆไหนนะอยู่ล่างๆนิดหนึ่งหรือเปล่าทำไม่ได้นี่ฮะล่างสุดเลย นี่ฮะพอเลือกมาแล้วเนี่ยพอกด default ครับนี่ฮะแผนจะเป็นหน้าตานี่ฮะ สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง ครับนี่สามารถ ปรับ ซี เอ็ม เอฟ เป็น เอ เอ็ม เอฟ ได้ด้วยนะฮะใครที่ชอบเล่น เอ เอ็ม เอฟ ก็ปรับได้เลยนะฮะสองตัวนี้เอาไว้บุกโจมตีอย่างหนักแน่นอนนะฮะนี่ฮะแผนนี้ก็เน้นไปที่การออกบอลด้านข้างแล้วก็สวนกลับเร็วเนี่ยทำได้ค่อนข้างดีเลยแหละฮะ แล้วก็ต่อมาฮะแผนที่สิบแผนสุดท้ายมาที่ยุโรปนะฮะ มาที่ทีมนี้เลยฮะมาที่อิตาลีลีกครับแล้วก็มาที่ทีมอาตาลันตานะฮะเลือกมาแล้วพอกด default แผนจะเป็นหน้าตา สาม สอง สาม สอง ครับเน้นการสวนกลับเร็วแล้วก็ออกบอลด้านข้างถือว่าทำได้ค่อนข้างดีเลยเลยฮะนี่ฮะเป็นอีกแผนหนึ่งที่ค่อนข้างน่าสนใจนะฮะถือว่าครบเครื่องเลยเลยฮะนี่ฮะกลางแน่นมีตัวรุกมีตัวรับถือว่าดีเลยฮะออกด้านข้างก็ได้และนี่ก็เป็นทั้งหมดของคลิปนี้ครับหากใครชอบอย่าลืมฮะกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องนักบอลพันล้านไปด้วยคลิปนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ